สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big หนง Channel นะครับ วันนี้เราก็กลับมาในเกม Funny Egg แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวการถอนครั้งที่ 4 เนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ จากทางช่องเรานะครับ และก็หากใครมีคำถามเกี่ยวกับเกมนะครับ สามารถที่จะ คอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ EP ต่อไปผมจะเอามาตอบนะครับ ก็สำหรับ ช่องของผมนะครับ ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ให้เพื่อนๆดูเพื่อความสนุกแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะลงทุนก็ สามารถไปศึกษาความเสี่ยงดีๆนะครับ จริงๆทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าใครที่รับความเสี่ยงไม่ได้อย่าลงทุนเด็ดขาดนะครับ ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเนาะกรณีของผม ก็เดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ดูเลยนะครับว่า ผมลงทุนไป ประมาณ 900 กว่าด็อกนะครับ แต่ว่าผมตีเป็น 900 ด็อกเนาะแพ็ค299 3 กล่องก็น่าจะประมาณ 890 กว่าด็อกนี่นะครับ ประมาณนี้ แต่ผมตีเป็น 900 เลยเผื่อค่าแก๊สด้วย ในการโอนเหรียญเข้ามาเติมมาแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับไอ้พวกค่าธรรมเนียมค่าแก๊สพวกเนี้ยผมจะไม่นับเนาะ ผมจะไม่นับเพราะว่ามันเป็นเงินที่เราต้องจ่ายนะครับ คือ เราทำอะไรก็ตามนะครับ มันจะต้องเสียภาษีนะครับ ก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นค่าธรรมเนียมผมจะไม่นับแล้วกัน ก็ตีเป็นเลขกลมๆนะครับ ผมลงทุนไป 900 ด็อกนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ 900 ด็อกเนี่ยผมสุ่ม3ฟองเนาะผมได้วัวมา 2 ตัวนะครับ วัวตัวแรกของผมเนี่ยไม่มีโบนัสนะครับ ขุดได้วันละ 10.11 ด็อกนะครับ วัวตัวแรกเนาะไม่มีโบนัสนะครับ ขุดได้วันละ 10.11 ด็อก แล้วก็ตัวที่2นี่มีโบนัสประมาณ 8 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็จะขุดได้เยอะขึ้นมาหน่อยเป็น 11.24 ด็อกนะครับ ก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไอ้ช่วงที่ ได้โบนัสเนี่ยไม่รู้ว่ามันช่วงนี้มันเป็นกิจกรรมหรือเปล่านะครับ แต่บางคนก็ได้นะครับ บางคนก็ไม่ได้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ส่วนหมาป่าของผมนะครับเป็นไข่ฟองที่ 3 นะครับ อันนี้ขุดได้วันละ 12.5 นะครับ แต่ตามจริงมันขุดได้วันละ 11 นะครับ แต่ของผมมีโบนัสนะครับ ตัวหมาป่านี่มีโบนัส 9 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ สัตว์เลี้ยงแพ็ค299นะครับ จะใช้เวลาขุด 2 วัน แล้วก็เข้ามาเคลมเหรียญ1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถึงเวลาเคลมเหรียญแล้วครบ2วันแล้ว คุณไม่มาเคลมนะครับ เหรียญสัตว์เลี้ยงคุณจะไม่ขุดต่อนะครับ มันก็จะเสียเวลาทิ้งไปเฉยๆนะครับ คุณต้องมากดรับทันทีเลยนะครับ เพื่อให้ สัตว์เลี้ยงมันขุดต่อไปนะครับ ก็ของผม มีสัตว์เลี้ยง3ตัวนะครับ ก็ รายได้ของ2วันเนี่ย จะอยู่ที่ 68.05 นะครับ 68.05 ดอกนะครับ หักค่าธรรมเนียมแล้วก็จะเหลือประมาณ 65 ดอกนะครับ อันนี้เป็น ประวัติการถอนที่ผมบันทึกไว้นะครับ เพื่อ จะดูระยะเวลาคืนทุนนะครับ ว่าจะคืนทุนเท่าไหร่เนาะ จะคืนทุนกี่วันเนาะ ก็ผมทำตารางไว้เพื่อที่จะได้จดบันทึกไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ของผม2วันถอนนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงผมใช้เวลาขุด2วันเนาะ ถึงมาเก็บเหรียญได้ครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับ ใครที่ซื้อสัตว์เลี้ยง ไข่ฟองสีแดงนะครับไข่ฟองสีแดง 999 ดอกเนี่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไข่ฟองสีแดงเนี่ยจะใช้เวลาขุดแค่1วันนะครับ ก็สามารถเข้ามาเก็บได้เลย ระยะเวลาอายุไข่ของสัตว์นะครับ อยู่ได้ประมาณ3เดือนนะครับ ขุดได้3เดือนเลยนะครับ ของ แพ็คไข่สีแดงเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเติมแพ็คไข่สีแดงเนี่ย ก็ต้องเสี่ยงหน่อยนะครับ ว่าจะได้ คิงคองหรือว่าได้กวางนะครับ ถ้าเกิดว่าได้กวางนี่คุณขาดทุนแน่นอน คุณซื้อแพ็ค299เนี่ยคุ้มกว่านะครับ อย่างน้อยๆคุณได้ประมาณ30 ด็อกแน่นอนต่อวัน ถ้าเกิดว่าคุณซื้อไข่3ฟองของแพ็ค299นะครับ เพราะว่าราคามันก็แพงกว่านะครับ ไข่ฟองสีแดงเนี่ยแพ็ค999 ดอก ต่อไปผมจะทำการถอนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการเก็บเหรียญมาแล้ว แล้วก็ พร้อมถอนแล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 68 ดอกนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับ เห็นถามกันเข้ามานะครับว่า ตัวปูเนี่ยมันอยู่ได้กี่วันนะครับ ตัวปูอยู่ได้ถาวรนะครับ แต่ว่าครบ 20 วันแล้วคุณต้องมาเก็บเหรียญนะครับ ถ้าคุณไม่มาเก็บเหรียญปูมันจะไม่ขุดต่อนะครับ สำหรับสายฟรีที่ ไม่ได้เชิญเพื่อนเลยนะครับ ก็ 20 วันจะได้ประมาณ 13 ด็อกนะครับ ส่วนใครที่เชิญเพื่อนนะครับ ก็จะได้แรงขุดจากเพื่อนมานะครับ ของผมเนี่ยจะอยู่ที่20 วันประมาณ 60 กว่าด็อกเกือบ 70 นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ได้จาก reference นะครับ จากการเชิญเพื่อนเนาะสำหรับสายฟรีนี่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าการที่คุณจะได้ ยอดเหรียญเยอะๆเนี่ย มันจำเป็นต้องแชร์นะครับ มันจำเป็นต้องหาเพื่อนเนาะ มันก็เหมือนเกมอื่นๆนะครับ ที่คุณต้องส่งต่อลิงก์ไปเรื่อยๆ ให้ มีคนมาสมัครเยอะๆ แล้วก็คุณจะได้แบบ ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็ มีแรงขุดเยอะนะครับ ก็ 20 วันเนี่ยก็ได้ถอนแน่นอนนะครับ ประมาณ 70 ด็อก 60 ด็อกประมาณนี้นะครับสำหรับตัวปูเนาะไม่รวมกับตัวที่เราลงทุนเนาะ และก็เผื่อใครอยากติดตามข่าวสารนะครับ สามารถที่จะจอยกลุ่ม Telegram ได้นะครับ ในกลุ่มนี้มีเพื่อนๆชาวต่างชาติ หลากหลายนะครับ เขาพยายามแชร์ความรู้นะครับ แล้วก็ เอาสัตว์เลี้ยงมาโชว์เนาะว่าเขาสุ่มในตัวไหนกัน สามารถเข้าไปจอยแล้วก็ติดตามข่าวสารได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากสมัคร ก็สามารถที่จะ ก๊อปเอา reference อยู่ใต้คลิปไป สมัครได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาจับมือทำเลยนะครับสำหรับใครที่ถอนใหม่ๆเนาะ ไปที่ setting นะครับ บ้านหลังสีส้มเลยนะครับ อันดับแรกคุณต้องไปก๊อปกระเป๋ามาก่อน คุณจะใช้กระเป๋า Bitkub หรือว่า Binance หรือว่ากระเป๋า Bitazza อะไรก็ได้นะครับ ที่มันเป็นกระเป๋าเนาะ ของผมจะใช้เป็น Bitkub เนาะ อันนี้เป็นกระเป๋า Bitkub ของผมนะครับ ก็คุณถ้าเกิดว่าคุณล็อกอินในมือถือนะครับ ให้ ไปที่รูปกระเป๋านะครับ ไปที่รูปกระเป๋า อันนี้ผมล็อกอินในคอมเนาะ พูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปที่ เงินฝากของฉันนะครับ ไปที่รูปกระเป๋าก่อนนะครับ ไปที่เงินของฉันเนาะ มันก็จะลิงก์มาหน้านี้นะครับ ทุกคน มันก็จะมีเหรียญ แต่ละเหรียญนะครับ ให้ทุกคนมองหาเหรียญ Dog เนาะ Dogecoin นะครับ ผมเจอแล้ว อันนี้คือเหรียญ Dogecoin เนาะ ผมมีอยู่67เหรียญนะครับ ทุกคนตอนนี้ ก็ ระยะการคืนทุนของผมจะเริ่มนับตั้งแต่ การถอนครั้งที่3นะครับ เพราะว่า ตัด2ครั้งแรกไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นการถอนแบบฟรีนะครับ มันเป็นเหรียญฟรีเนาะที่ได้มา จากการเชิญเพื่อนเนาะ มันได้จากตัวปูนะครับ ส่วน การถอนครั้งที่3เนี่ยของผมเนี่ย จะเริ่มนับเป็นการคืนทุนแล้วนะครับ จากที่ผมคำนวณนะครับของผม ลงทุนไป900ดอกนะครับทุกคน จะใช้เวลาคืนทุน ประมาณ28วันนะครับจากที่ผมคำนวณแล้วเนาะของผมมันจะเป็น2วันถอนนะครับแล้วก็ พอผมเริ่มถอนแล้วก็ผมจะจดวันที่ไว้เนาะ ถอนครั้งล่าสุดวันที่5นะครับ ส่วนวันนี้วันที่8นะครับทุกคน8เดือน8เนาะ2013นะครับ โอเค ก็วันนี้น่าจะถอน65ดอกเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ รายได้จากเกมนี้ของผมก็จะอยู่ที่130นะครับ ค่ารวมวันนี้เนาะ วันนี้ก็จะ130เดี๋ยวเราก๊อปกระเป๋ากันเลยครับทุกคนไปที่ฝากเหรียญนะครับสำหรับใครที่ มือใหม่นะครับไปที่ Bitkub แล้วก็กดที่ฝากเหรียญเลยนะครับ ทีนี้มันจะขึ้นหน้าที่อยู่กระเป๋ามาให้เรานะครับ สังเกตโค้ดตรงนี้นะครับทุกคน คัดลอกเลยครับทุกคน คัดลอกที่อยู่กระเป๋าไปเลยนะครับ แล้วก็ เอามาวางครับทุกคนวางใส่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็กด Save Wallet ครับ โอเคครับทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับการเซฟกระเป๋าเนาะ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ปิดออกไปเลยครับทุกคนแต่ทีนี้เราไปที่หน้าแบงค์เลยครับ ไปที่หน้าแบงค์เลยครับบ้านหลังสีฟ้าๆนะครับ ของผมมี68เหรียญนะครับผมถอนหมดเลยนะครับทุกคน ดอเลยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหรียญออกไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านหลังแรกนะครับ เรามาดูที่บ้านหลังแรกเนาะ โอเคครับทุกคน ขึ้นแล้วนะครับประวัติการถอนครั้งที่4นะครับขึ้นแล้ว64ด็อกนะครับ รอบนี้ เหมือนจะไม่ขึ้น pending นะครับรอบนี้ขึ้นดันเลยเนาะแสดงว่าเหรียญน่าจะเข้าแล้วนะครับ มันไวเกินไปหรือเปล่าครับทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งจะ มาก๊อปกระเป๋าไปเองอะเพราะปกติมันต้องใช้เวลา5นาที ในการรอเหรียญเข้านะครับ ก็ตอนนี้เหรียญยังไม่เข้านะทุกคน แต่มันขึ้นดันแล้ว โอเคเหรียญยังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจับเวลานะครับตอนนี้ สี่ทุ่ม 58นะครับ เดี๋ยวผมจับเวลาไว้เดี๋ยวผมตัดคลิปไปอีกทีตอนที่เหรียญเข้าแล้วนะครับ ก็ตัดภาพมาตอนเหรียญเข้าแล้วนะครับทุกคน ก็ ห้าทุ่มสอง นาทีนะครับ ตอนที่เราถอนออกมาประมาณ 4 ทุ่ม 28นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเนาะเหรียญก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีข้อความเข้าแล้วนะครับ ใน อีเมลเนาะ แล้วก็เราไปดูที่กระเป๋า Bitkub กระเป๋า Bitkub ก็มีเหรียญถูกโอนเข้ามาแล้วนะครับ ตอน 3 ทุ่ม 2 นาทีเนาะก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเหมือนเดิมนะครับทุกคน ก็ของผมรายได้จะอยู่ที่130 DOGS แล้วนะครับ ก็ถอนครั้งที่ 4 เนาะแต่ว่าผมนับระยะคืนทุน หลังจากที่ซื้อไข่ไปแล้วนะครับ ก็นี่เป็นการถอนคิดซะว่าเป็นรอบที่ 2 ของผมก็แล้วกันนะครับทุกคน เพราะรอบแรกมันก็เหมือนเอาเหรียญกลับไปลงทุนใหม่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มา 130 แล้วนะครับ ก็อีก 2 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ